สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหญิงด่ากราดพนักงานส่งอาหารลั่นไสหัวไปโมโหไม่ยอมให้ขึ้นไปส่งที่ประตูห้องเรื่องราวปัญหาระหว่างลูกค้ากับพนักงานส่งอาหารมีให้เห็นอยู่ดาดดื่นบางครั้งปัญหาก็เกิดจากลูกค้าบางครั้งก็เกิดจากพนักงานส่งอาหารก็ว่ากันไปตามเหตุการณ์ซึ่งล่าสุดเพจ Facebook Social Hunter 2020 ได้โพสต์คลิปของหญิงคนหนึ่งออกมาตะโกนโวยวายเสียงดังเพราะไม่พอใจที่พนักงานส่งอาหารไม่ยอมขึ้นไปส่งให้ถึงหน้าห้องแถมขึ้นมึงกูวุ่นวายซึ่งพนักงานส่งอาหารก็ระบุว่าเป็นเพราะกฎของบริษัทห้ามพนักงานขึ้นไปส่งอาหารบนห้องซึ่งหญิงคนดังกล่าวก็ไม่ยอมฟังและยังเอะอะโวยวายไม่หยุดก่อนจะให้พนักงานส่งอาหารเอาอาหารมาวางไว้แล้วบอกว่าไสหัวไป
หมดเลยชื่ออะไรเราชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ มันเป็นกฎของบริษัท
ชื่ออะไรก็บอกดิเขาถามว่าชื่ออะไร
แล้วพี่แล้วผมทำตามหน้าที่ครับ
ชื่ออะไร
ผมมาส่งอาหารให้พี่
ถามว่าชื่ออะไร ก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้นแต่เธอบอกไม่ขึ้น
ผมก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับพี่
ก็อยากถามว่าชื่ออะไรไงทำไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคน
พี่ฟังผมก่อนนะ พี่ใจเย็นๆครับ
อย่าไปไกล
ก็บริษัทเขาออกมาว่าห้ามไรเดอร์ ขึ้นตึกหรือขึ้นอาคารที่พักอาศัยของลูกค้า ให้ลูกค้าลงมารับด้านล่าง
แต่ติ๊กไปแล้วนะเมื่อกี้ว่าต้องการที่จะไม่อยากที่จะสัมผัสของ
ครับก็ผมเข้าใจก็เขาหมายถึงว่าให้แขวนเอาไว้หรือตรงไหนไม่ใช่ว่าให้ขึ้นไปบนตึกพี่เข้าใจผมด้วยนะครับ
สรุปชื่ออะไรจะบอกได้หรือยัง
เบนรหัสของผมคือเบน
บอกชื่อ
HKT 872
บอกชื่อ
ครับ
บอกชื่อ
ไม่พี่ผมทำตามหน้าที่ครับ
กูสั่งมาวันนึงแล้ววันนี้
จริงพี่จริงผมไม่ได้โกหก
มีปัญหาทุกเรื่องเลยเวลาตัดจ่ายผ่านบัตรเครดิตแบบนี้จะไม่ส่งบ้างจะแขวนเอาไว้บ้างแต่ถ้าเกิดจ่ายเงินสดนะแม่งรอถึงเที่ยงก็ยังรอกูอุตส่าห์ดีตัดผ่านบัตรเครดิตนะเว้ย
พี่ครับผมทำตามกฎของบริษัทจริงๆครับ
มึงทำไม่ชัวร์นะเดี๋ยวถ้ากูรู้ว่ามึงไปส่งใครถึงห้องนะเดี๋ยวมึงโดน
ไม่มีครับ
วางไว้
ครับ
ไสหัวไป
ซึ่งดราม่าก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นดราม่าลามไปถึงต้นสังกัดของหญิงสาวที่สั่งอาหารและหลังจากนั้นต้นสังกัดก็ได้ออกมาแจ้งสาเหตุทำให้โซเชียลเดือดหนักขึ้นไปอีกจากกรณีเพจโซเชียลฮันเตอร์ 2020 เผยคลิปของผู้หญิงออกมาตะโกนโวยวายเสียงดังเหตุเพราะไม่พอใจพนักงานส่งอาหารไม่ยอมขึ้นไปส่งให้ถึงหน้าห้องพร้อมพูดจาขึ้นมึงกูเดือดหนักถกเถียงพนักงานส่งอาหารที่พยายามอธิบายเหตุผลโดยพนักงานส่งอาหารพยายามชี้แจงว่าเป็นกฎของบริษัทห้ามพนักงานขึ้นไปส่งอาหารบนห้องแต่ผู้หญิงคนดังกล่าวก็ไม่ยอมฟังและยังเอะอะโวยวายไม่หยุดก่อนไล่ไสหัวไป ซึ่งล่าสุดต้นสังกัดของผู้หญิงคนดังกล่าวได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้แล้วว่ากราบเรียนลูกค้าและผู้มีอุปการะคุณทุกท่านจากเหตุการณ์ตามคลิปที่โพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆซึ่งมีพนักงานของบริษัทใช้คำพูดและกริยาก้าวร้าวไม่เหมาะสมทางบริษัทรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งนี้สถานการณ์ของการระบาดโควิด -19 และการปิดพื้นที่ในแต่ละตำบลของจังหวัดภูเก็ตทำให้ประชาชนทั่วไปรวมถึงพนักงานมีความเครียดสะสมทำให้อาจเป็นสาเหตุสื่อพฤติกรรมออกไปในทางที่ไม่เหมาะสมบริษัทได้ทำการว่ากล่าวตักเตือนและจะมีการตั้งคณะกรรมการหารือวิธีการดำเนินการต่อไปตามมาตรการและระเบียบของบริษัทซึ่งขณะนี้บริษัทปิดทำการตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 30 เมษายนตามคำสั่งปิดพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตบริษัทกราบขออภัยและขอขอบคุณที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเสมอมาค่ะซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาโลกโซเชียลเดือดหนักเข้าไปอีกแห่คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อาทิเดี๋ยวนะคะบรรทัดที่ 6-7 นี่ไม่ใช่ละค่ะคุณเอาบรรทัดฐานอะไรมาวัดว่าพนักงานมีความเครียดสะสมทำให้เป็นสาเหตุให้แสดงพฤติกรรมแบบนี้อันนี้คือเตรียมกับพนักงานของคุณคนนั้นมาแล้วหรือถึงแก้ตัวแบบนี้สภาวะการแบบนี้ใครๆก็เครียดค่ะแทบทุกบริษัทห้างร้านก็ปิดเหมือนกันไหมคะแต่ไม่มีใครแสดงพฤติกรรมเท่าพนักงานของคุณแน่นอนรบกวนพิจารณาใหม่นะคะว่าเกี่ยวกับโควิดหรือนิสัยลึกๆของเขากันแน่แฮชแท็กโทษโควิดเฉยเลยซึ่งอย่าอ้างว่าเครียดจากโควิดอันนี้มันคือสันดานที่หลุดออกมาถ้ายังรับพนักงานคนนี้ทำงานอยู่รับรองทัวร์ลงไม่หยุดแน่แฮชแท็กเกลียดคำว่าไสหัวไปนี่มันไม่ใช่ความเครียดละมันคือสันดานที่แท้จริงของพนักงานของคุณถ้ายังเก็บไว้อยู่ในองค์กรองค์กรของคุณจะกลายเป็นองค์กรที่ไม่มีความจริงใจดีตอนจะขายชิบหายตอนหลังคนซื้อแก้ตัวไหมคะทุกคนเขาก็เครียดกันทั้งนั้นแหละค่ะทำงานบริการเสียเปล่าแต่ทำกิริยาต่ำมากค่ะอ้างว่ามีไข้สูงกลัวลงมาแล้วกระจายเชื้อให้คนอื่นแล้วคือตอนลงมาไม่เห็นนึกถึงคนอื่นเลยแมสก็ไม่ใส่ตะโกนด่าเขาเป้าเป้าเป้าน้ำลายกระเด็นไปถึงไหนแล้ว คุณออกมาชี้แจงแบบนี้ผมบอกเลยว่าคุณเข้าข้างกันจะมีผลต่อบริษัทแน่นอนแล้วคุณจะได้รับบทเรียนนี้จากคนภูเก็ตจากลักษณะการโพสต์ของศูนย์ดูแล้วไม่น่าจะช่วยอะไรได้ขอแนะนำให้ซื้อรถศูนย์อื่นค่ะหากศูนย์นี้ไม่สามารถจัดการขั้นเด็ดขาดได้ยอดลูกค้าคุณจะลดลงอย่างแน่นอนเพราะคุณมีพนักงานที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้เลยไม่กล้าไปซื้อที่ศูนย์นี้เลยกลัวโดนด่าว่าไสหัวไป ทุกบริษัทเขาก็ถูกปิดหมดก็เครียดกันหมดไหมไม่เห็นต้องทำนิสัยแบบนี้เลยขออ้างแท้พิมพ์แบบเนี้ยลาเลยสาขาเนี้ยถ้าพนักงานคนนี้มาบริการเราเราคงจะอึดอัดนะคะให้ออกเถอะค่ะไข้สูงสันดานต่ำแบบนี้อยู่ไปก็สันดานไม่เปลี่ยนแปลงแต่ก็มีคนออกมาบอกว่าใจเย็นๆกันทั้งหมดทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการครับแต่สิ่งที่ผมเห็นคือคนที่มาใช้คำพูดไม่ดีต่อคนที่ส่งอาหารมันผิดอยู่แล้วครับที่ผมออกมาคือการพิมพ์อะไรใช้คำให้เกียรติบริษัทหน่อยขอบคุณมากครับต้องใจเย็นๆกันครับทุกอย่างจะเป็นไปตามความถูกต้องซึ่งดราม่านี้ก็ลามหนักไปกระทบถึงศูนย์รถยนต์ต้นสังกัดของหญิงสาวรายนี้เลยทีเดียวนะคะชาวเน็ตก็ได้แสดงความไม่พอใจถึงขั้นเดือดประกาศจะไม่ซื้อรถจากศูนย์นี้เลยทีเดียวซึ่งก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะหนุ่มเดลิเวอรี่ปล่อยโฮหลังซื้อของให้ลูกค้าจนไม่เหลือเงินกินข้าวเมื่อเอาของไปส่งกลับบอกว่าไม่เอาแล้วไล่ให้ไปเคลมกับบริษัทเอาเองเป็นเรื่องราวที่สร้างความสะเทือนใจเมื่อหนุ่มคนหนึ่งซึ่งมีอาชีพรับส่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันถ่ายคลิปตนเองเดินร้องไห้อย่างไม่อายพร้อมกับเล่าเรื่องราวของตนเองหลังจากที่มีลูกค้าสั่งอาหารผ่านแอปซึ่งครั้งแรกร้านปิดจึงโทรหาลูกค้าว่าเอาของอีกร้านได้หรือไม่และเปลี่ยนไปซื้ออีกสาขาให้แทนโดยลูกค้าตกลงและมีการสั่งซื้ออาหารเพิ่มแต่เมื่อถึงเวลานำสินค้ามาส่งกลับไม่รับและให้ไปเคลมกับบริษัทแทนโดยหนุ่มคนนี้ระบุว่าตนเองนั้นมีเงินติดตัวอยู่500บาทซื้อของไปทั้งสิ้น440บาททำให้เหลือเงินติดตัวอยู่60บาทจึงร้องไห้พร้อมตั้งคำถามว่าตนเองผิดอะไรของก็ซื้อให้จนไม่เหลือเงินกินข้าวแต่กลับมาอ้างว่าให้ไปเคลมกับบริษัทเอาเองโดยพบว่าหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีความช่วยเหลือเข้ามาหาหนุ่มคนนี้จำนวนมาก
สวัสดีครับเพื่อนใน Facebook ผมนะ ผมเก่งนะ ผมชื่อเก่ง ขับรถมานะครับ ผมขับแก๊ปผมขับเกตฮะ วันนี้ผมมีตังค์ออกมา400กว่าบาทนะครับ ผมมาขับรถ เนี่ย ตัวเวลมีตังค์400กว่าบาท ผมมีตังค์ แต่วันนี้ผมมาถึงเนี่ยบ้านเลขที่เนี้ย128 1 142 8นะ สั่งข้าวผม ไปถึงร้าน เจี๊ยบปิด ร้านเจี๊ยบรสเด็ดปิดเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปซื้ออีกร้านหนึ่งให้เอาไม่เป็นไรเอาพอเอาเสร็จปุ๊บสั่งกับข้าวเพิ่ม ผมไปซื้อมา เชื่อไหมผมมีตังค์500แม่งอย่างเหี้ย กูแม่งไม่มีตังค์นะเว้ย คือแบบ แม่งหมดตังค์อะไม่มีตังค์เลยแม่งเหลือตังค์60 บาทอะ กูทำมาหากิน กูใช้ชีวิตแบบกูทำมาหากินแบบสบายสบาย กูไม่เคยแบบไปลักที่จริงปล้นใครเลย จริง แต่กูมีตังค์อยู่แค่เนี้ยกูทำมาหากินของกูขนาดเนี้ย มึงก็บอกว่า ตอนแรกกูถามมึงแล้วว่ามึงรับไหม ใช่ไหม ว่า ลูกค้าร้านมันปิดนะ ลูกค้าจะรับเพิ่มไหมจะรับไหม บอกรับ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับ แต่พอมาถึง ไม่เอา ไอ้ที่สั่งเพิ่มไม่เอาไอ้นั่นไม่เอา ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันให้คุณไปเคลมกับบริษัท คุณพูดง่ายไงเคลมกับบริษัท คือทุกอย่างพูดง่ายหมดอะเคลมกับบริษัทง่ายทุกอย่างง่าย perfect ง่าย แต่มึงเคยถามไหมว่ากูมีตังค์กินหรือเปล่า มึงเคยคิดถามว่ากูไหม ว่ากูเอาของตัวนี้ไปเคลมกับบริษัท กูจะกินอะไร กูจะอยู่ยังไงกูจะกินอะไรมึงเคยถามกูป่ะ มึงเคยคิดถามกูว่าเฮ้ยพี่ไปเคลมบริษัทอะบริษัทตังค์ให้พี่เมื่อไหร่ ไม่เคยถามไง ด้วยความที่แบบว่าร้านปิดเว้ย ไอ้ร้านรสเด็ดอะ พี่เขาบอกตรงนู้นก็มีรสเด็ดก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดก็เลยโทรมาถามเขาเว้ย ว่าเอ้ย พี่มันมีร้านรสเด็ดอีกร้านหนึ่งเว้ยพี่เอาหรือเปล่า แม่งบอกเอาเว้ยพอเอาเสร็จปุ๊บแม่งไงวะ แม่งมาถึงว่าปุ๊บบอกว่า ไม่ได้ร้านที่สั่ง เราโทรมาถามแล้วเว้ย ว่า ว่า มึงเอาหรือเปล่า ซึ่งกูแม่งไม่มีตังค์ติดตัวเลย กูบอกเลยกูหมดแล้ว กูมีอยู่แค่นี้แหละ
ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวเด่นข่าวเด็ด และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีค่ะ